สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะในช่องของพิงเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ พิงอยู่ที่โกดังสามรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ มีรถเข้าใหม่เข้ามาเยอะแยะเลยนะคะ มีให้กับคุณลูกค้าเลือกเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะคะ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ เป็นโตโยต้ายาริสนะคะ หนึ่งจุดสอง จี นะคะ ปีสิบปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะคะ ได้เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะแฮชแบ็กห้าประตูด้วยนะคะ คุณลูกค้าพื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ แนะนำเป็นคันนี้ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ พิงบอกได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หกพัน ต้นๆนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ชุดแต่งรอบคันกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูรายละเอียดภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะก็จากด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะกระจังหน้าของเขาก็จะได้เป็นสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวเรามาเริ่ม
โลโก้ตรงกลางนะคะ จะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ทะเบียนนี้เลยนะคะ สามเจ็ดเก้า นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่อยู่ด้านล่างนะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตด้านหน้าด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะได้เป็นชุดแต่งรอบคันกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ แม็กขอบ สิบห้า นะคะ ได้แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ในยางปี สองพันยี่สิบ ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ ได้มาพร้อมกับสเกิร์ตด้านข้างด้วยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ ก็จะเป็นแบบสีโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ มือจับด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ก็จะเป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์อีกสองจุดนะคะ แล้วก็ชุดแต่งด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ สปอยเลอร์นะคะ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ สีขาวนะคะ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ เป็นโตโยต้ายาริสนะคะ หนึ่งจุดสอง จี นะคะ ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หกพัน ต้นๆนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้รถราคาถูกผ่อนสบายนะคะ พิงแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ได้เป็นรถอีโคคาร์ด้วยนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยอีกต่างหากนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวพิงจะพาไปดูภายในกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้งสี่บานเลยนะคะคุณลูกค้า ในส่วนของภายในนะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ได้เป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ได้เป็นปุ่ม push start นะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ สีดำนะคะ ตกแต่งด้วยลวดลายสวยงามนะคะ ภายในนะคะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ น่าใช้งานสุดๆเลยนะคะ คุณลูกค้า คอนโซลด้านหน้านะคะ จะเป็นสีดำนะคะ คุณลูกค้า พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี นะคะ ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ตรงกลางนะคะ มีที่วางแก้วน้ำมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวพิงจะสตาร์ทเครื่องให้กับคุณลูกค้าดูนะคะ ครั้งเดียวติดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าโลนะคะ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ เสียงวิทยุเสียงดังฟังชัดแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องเลยนะคะริ้วรอยต่างๆไม่มีนะคะ คุณลูกค้าสำหรับรุ่นนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ตรงนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะ ตกแต่งด้วยลวดลายสวยงามนะคะ คุณลูกค้าพื้นที่ภายในกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มือจับตรงนี้ก็จะได้เป็นสีโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าพื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ คุณลูกค้านั่งยืดเหยียดขาได้สบายกันเลยทีเดียวนะคะ ฟังก์ชันออปชันครบเครื่องจัดเต็มกันเลยนะคะริ้วรอยต่างๆไม่มีเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะเบาะนะคะ จะมีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้าอีกครั้งนึงแน่นอนนะคะ แบบนี้เลยนะคะ มีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้านะคะสำหรับคันนี้นะคะเดี๋ยวมาดูในส่วนของ นี่เลยนะคะยางก็เป็นยางเดิมๆแน่นอนนะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะ
สำหรับคันนี้
ด้านหลังของเขาก็จะได้เป็นขอบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้ากดปุ่มตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บนะคะ คุณลูกค้าก็จะมีพื้นที่กว้างขวางพอสมควรนะคะ มาพร้อม กับถาดรองสินค้าแล้วก็ไฟส่องสินค้ามาให้ดูด้านข้างตรงนี้ด้วยนะคะริ้วรอยต่างๆนะคะ ไม่มีเลยนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้นะคะ อุปกรณ์นะคะ คุณลูกค้า เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ อุปกรณ์ของเขามาพร้อมกับยางอะไหล่นะคะ ถุงเครื่องมือนะคะ แม่แรงนะคะ ครบเครื่องพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้า มาดูในส่วนของตัวน็อตก็เดิมๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้า อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้ารับประกันแน่นอนรถของเรานะคะ มาพร้อมกับไฟสองป้ายนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า สวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยเลยกันเลยค่ะ
มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ แบตเตอรี่นะคะ ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ รอยแต้มสีทุกจุดเลยนะคะ คุณลูกค้าจากโรงงานนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ เก็บงานละเอียดให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมๆกันเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้ารถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ warranty จากบริษัทอีกสามสิบวันด้วยนะคะ คุณลูกค้าจะมีการเช็คของเหลวแบตเตอรี่น้ำมันเบรกนะคะ น้ำมันเครื่องนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็เช็ครายละเอียดภายในห้องเครื่องให้กับคุณลูกค้าแน่นอนค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง จี นะคะ ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะคะ ได้เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หกพัน ต้นๆนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อพิงมาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ สำนักงานใหญ่นะคะ มาติดต่อพิงได้เลยนะคะ ลูกค้าบริษัทเพชรยนต์นะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คันนะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เพชรยนต์ออกได้ทุกอาชีพแน่นอนนะคะ จบทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ เพียงแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถคันใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ แล้วพิงจะมารีวิวรถคันไหนให้คุณลูกค้าดูนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ